สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวในเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับปิวก็จะมารีวิวไม้กันสั่นนะครับ เป็นของยี่ห้อ ZHIYUN SMOOTHX นะครับกันนี้เลยที่ปิวได้ซื้อมาใหม่นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ปิวซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาท แล้วก็เดี๋ยว อีกไม่กี่วันนี้ปิวจะ นำไม้ตัวนี้ไป walk เดินตั้งแต่หอไปถึงชายหาดก็เดี๋ยวปิวจะพาไป walk เดินกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ภายในกล่องเจ้าตัว ZHIYUN SMOOTHX กันเลยดีกว่า ว่าข้างในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็สีที่ปิวสั่งมาเป็นสีอะไรกันนะครับ ก็ไปติดตามชมคลิปกันเลย ก็สำหรับ ZHIYUN SMOOTHX นะครับ ก็ปิวที่ปิวสั่งมาก็จะเขามีอยู่ด้วยกันสองสีที่เขาขายแล้วก็จะมีสีขาวกับสีดำปิวได้เลือกสีขาวมานะครับ หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างหน้ากล่องก็จะเขียนว่า Smooth X แล้วก็ด้านข้างก็จะเขียนชื่อยี่ห้อว่า ZHIYUN แล้วก็ส่วนด้านขวามือก็จะมีพวก คิว อาร์ code ต่างๆ แล้วก็พวก serial number พวก เอ่อ คิว อาร์ code สำหรับการโหลดแอปพลิเคชันของทางเขาเนาะ ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นรูปภาพ ของสี ZHIYUN ทั้งพับเก็บแล้วก็พับทั้งยืด ก็ปิวซื้อมาในราคาประมาณพันกว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวมีแผนว่าจะ พาไปเดิน พาไปชม พาไปเที่ยวที่ชายหาดกัน ก็ในกล่องนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีตัว ตัวเครื่องมาให้ แล้วก็จะมีคู่มือ แล้วก็จะมีสายชาร์จกับคู่มือข้างในอีกทอดหนึ่ง นี่ประมาณนี้ที่ปิวสั่งมาก็จะเป็นสีขาว คือสีขาวสวยมาก ตอนแรกว่าจะสั่งสีดำแต่ ปิวไม่ค่อยถูกกับสีดำก็เลยไม่เอาดีกว่า แล้วก็ข้างในตัวกล่อง ด้าน ด้านบน ก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้ แล้วก็จะเป็น คู่มือแบบโคตรหนาเลยนะให้ดู สายชาร์จของเขาคือดีมากเลยนะ เป็นทันสมัยแล้วเพราะว่าเป็นแบบ Type C เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ถ้าใครมีแบบสายชาร์จของโทรศัพท์เนี้ยก็สามารถ ชาร์จร่วมกันได้เนี่ย ก็จะมีพวก คู่มือการใช้งานคือเล่มหนามากดูดิ เล่มหนามาก เขามีทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษา ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยภาษาไทยจะอยู่พวกด้านหลัง ซึ่งตอนแรกปิวกะว่าจะไม่สั่งแต่ว่าพอดีปิวจะปล่อยเพลง สองสามเพลงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ mix ให้น้องที่เคย mix เพลงให้ปิวที่แล้วว่า mix ให้ ตอนนี้ก็เพลงแรกก็กำลังจะ mix เป็นเพลง เอ่อของลิลลี่กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะก็ใครถ้าใครติดตามปิวใน Facebook ก็ปิวจะบอกหมดรายละเอียดทุกอย่างว่าปิวจะ ทำเพลงอะไรบ้างก็เพลงที่สองก็ยังไม่บอกแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะทำประมาณสัก สามถึงสี่ เพลงเลยช่วงนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันเนาะ สำหรับเจ้าตัว ZHIYUN SMOOTHX นะครับก็ มันมีหลายฟีเจอร์แบบให้เล่นมากแต่ปิวยังยังไม่ไม่เคยลองเล่นเนาะ ว่าจะเอาไปเล่น ที่ถ่ายเอาไปถ่ายที่ ริมชายหาดเดินตั้งแต่หอนะเราจะมาดูกันว่าถ้าเราเดินจากหอไปถึงชายหาดอะไม้กันสั่นตัวเนี้ยที่เป็นสองแกนอะมัน จะ smooth ขนาดไหนก็คำยะคำนิยามของเขาเขียนไว้หน้ากล่องนะคำว่า smooth ก็คือแบบถ่ายแบบไม่มีแบบไม่สั่นเลยอะไรเงี้ยซึ่งสองแกนนี่ก็ดีนะแล้วก็แบบมันเล็กกระทัดรัดด้วยสามารถสามารถเก็บใส่ในกระเป๋าได้แบบ ไม่ต้องกลัวแบบมันล้นออกจากกระเป๋าหรือเก็บไม่ได้หรือมันยากเนาะเพราะว่าอันนี้มันสามารถพับได้แต่ปิวเสี่ยวก็คือ มัน กลัวแบบกลัวมันหักอะเพราะว่าในการบิดไปบิดมาอะไรเงี้ยกลัวมันหักมากเลยสมมติถ้าเรา บิด บิดแบบไม่ตรงล็อกเขาว่าอาจจะหักได้เนาะ จะให้ดู ปิวก็ลองใช้มาแล้วเดี๋ยวปิวจะเสียบให้ดูเนาะปิวใช้มาแล้วปิวปิวแกะกล่องแล้วก็ใช้มาแบบแบบหนึ่งนะก็คือกันสั่นดีมาก ใช้ให้ดู ก็คราวแล้วที่ปิวเคยซื้อไปรอบนึงที่มันเป็นสามแกนก็คือพังไปแล้ว ก็เลยจำใจต้องซื้อใหม่ นะ ปิวจะเอาให้ดู เดี๋ยวเราจะมาดู เขานะว่า smooth ขนาดไหน เปิดเครื่องมามันก็จะเป็นแบบนี้ โยกไปโยกมาได้แล้วก็ ข้างๆตัวเครื่องเขาก็จะมีไฟแบบบอกสถานะแบตเตอรี่เนาะ มองไม่เห็นเพราะว่า ให้ดู เห็นไหม ดูเห็นไหม เขาจะมีทั้งหมด สี่ขีดเขาก็จะบอกสถานะแล้วก็เรากดปุ่มข้างๆเนี้ยค้างไว้ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือเขาก็จะมีที่เสียบที่ที่เสียบชาร์จเป็นแบบ Type C ที่เขาแถมมาให้ในกล่อง ด้านหน้าก็จะมีอยู่ด้วยกันสามปุ่มแล้วก็จะมีปุ่ม Record วิดีโอปุ่มโหมดแล้วก็ปุ่มแบบ ปรับ ให้มัน ขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย แต่ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธอะมันก็ สามารถใช้กับปุ่มพวกนี้ได้แล้วก็ปุ่มด้านข้างปุ่มด้านข้างก็คือเป็นการแบบซูมเข้าซูมออกถ้าเราเชื่อมต่อกับบลูทูธเขานะหรือว่าถ้าเราอยากใช้โหมดให้มันมากมายกว่านี้เราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ก็ดาวน์โหลดตามที่เขาอยู่ ข้างกล่องได้เลยทั้ง Android แล้วก็ เอ่อ App Store คือสวยนะแล้วก็เป็นแบบยืดได้ด้วยแล้วก็สามารถอักได้สมมติเราอยาก เราอยากจะถ่ายตัวเองเนี่ยเราก็สามารถแบบนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวปิวอีกไม่กี่วันเนี่ยปิวมีแผนว่า จะพาจะเดินจากหอ ไปนู่นกัน ก็เป็นว่านะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้เจ้าตัว ZHIYUN Smooth X นะครับก็สามารถไปซื้อได้อันนี้ปิวซื้อมาใน Shopee นะครับก็ได้ราคาถูกนิดนึงแล้วก็มีส่วนลดส่วนลดไปด้วยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
จริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเจ้าจึงเข้าใจ ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ